สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณี ตอนที่ 64 ตอนสุดท้าย ตอนพระอภัยมณีออกบวชคลิปที่ 1 ให้ทุกคนได้ฟัง และขอให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และขอขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วย รับฟังได้เลยนะครับ ศรีสุวรรณนั่นคะนึงถึงนิเวศ ทูลลาเชษฐาตามความประสงค์ แล้วเชิญองค์ทรงยศ เท่าทศวงศ์ ไปดำรงลมจักรนครา แต่องค์พระอภัย ไม่ได้เสร็จ ด้วยไม่เสร็จศึกขบฏโอรสา ซ้ำสองนางต่างขัดพระอัจฉา แต่ตึกตาอารมณ์ให้ตมตรอม ทั้งแสนแค้นแสนรักสลักอก แสนวิตกจนพระรูปซีบสู้ผอม น้อยหรือเมียเสียได้ มันไม่ยอม พูดอ้อมค้อมขัดข้องจ้องหองฮึก คิดจะใคร่ไปบวชจนหนวดขาว ให้มันหนาวนอนเสืออื้น ไม่คืนศึก แต่ครวญคร่ำ ลำพึงคะนึงนึก จนจับไข้ให้สะทึกสะท้านองค์ ฝ่ายสองนางต่างสงสารพระผ่านเก้า ต่างเข้าเฝ้าทูลถามตามประสงค์ ทูลกระหม่อม พร้อมสูบทั้งรูปทรง ขอพระองค์จงประทานอาการประชวร พระฟังคำชำเลืองค่อนเครื่องขัด มิได้ตรัสตอบความสามสงวน ขั้นถามซ้ำทำว่าซะเจ้ากระบวน อย่ามากลวนเศร้าซี่ ที่นี่เลย แล้วเอ็นองค์ลงบรรทม ทรงห่มสาร สันทท่าน ทำเบียน แกล้งเชือนเฉย ทั้งสองนางต่างเห็นผิด จริตหรือเคย พระเฉยเมยไม่เหมือนอย่าง แต่หลังมา เห็นจะเคืองเรื่องที่ขัด ไม่ตัดด้วย ไม่ได้ช่วยฟูมฟักเฝ้ารักษา พลางสั่งเหล่าสาวไส้อย่าได้ชา เรียกหมอมา หมอยามาไวๆแล้วสองนางต่างว่าน่าสงสาร พระอาการก็ไม่แกล้งแถลงไข จะวิบัติขัดขวางเป็นอย่างไร เข้ามาไป มาเข้าไปด้วยกันแม่วันลา ได้ทูลอ้อนวอนถาม ตามจะโปรด จะเกี้ยวโกรธจะฟันบันเกษา ก็ตามทีพี่น้องเราสองลา จะก้มหน้าสู้มวยเสียด้วยกัน แล้วสองนางต่างเข้าเคียงบรรจถร ชลีกรก้มตัวกราบหัวขวน ค่อยหมอบกลานคานขึ้นแท่นสุวรรณ ต่างนวดฟั่นฝ่าพระบาทไม่คลาดคลา พระเห็นนางข้างสุวรรณบรรจถร สำเลืองค้อนสวมฉายทั้งซ้ายขวา ค่อยเคลื่อนคลายหายสั่นจึงบัญชา แน่นางมาลีนะ นางละเวง แกล้งเป็นหมอคลอเดียว กันเกี่ยวเจ้า ใครเชิญเล่าเข้ามาลุมกันคุมเหง สารพัดขัดคำไม่ยำเกรง วาสนา ของข้าเอง มันอาภัพ ตัวคนเดียวเกี่ยวจิตไม่คิดอยู่ ตายเสียลู่แล้วไปเถิดไข้จับ อย่ารักษาอย่ามาทำขยำยับ พากันกลับไปเสียหนาข้าจะนอน ฝ่ายวันลามาลีศรีสวัสดิ์ เห็นกลิ้วตัดกลับยุคน บนบรรจถร อย่าปวดเปลื้องเครื่องขัดถึงตัดรอน มีโทษก่อนเป็นไฉนตัดให้ฟัง ธรรมดาข้ากับเจ้าเหมือนเขาว่า เมื่อเตรียมขา แล้วจะได้รับใส่หลัง ฉันโฉดเฉาเบาจิตไม่ผิดพลั้ง ปลดสักครั้งหนึ่งก่อนพอสอนใจ พระซุปเลี่ยงเพียงนี้เป็นที่สุด เพื่อเครื่องดุดดินฟ้าชลาไหล ถึงจะลงโทษทันทำฉันใด ก็มิได้ตอบโกรธจงโปรดปราน เชิญเสด็จเมตตาอุตสาห์เสวย อย่าละเลยโภชนากยาหาร พวก ทั้งพวกหมอขอเข้ามาพระยาบาล จะอยู่งานให้ค่อยฟื้นทุกคืนวัน พระอภัยใจวิววิวให้หิวโหย ทั้งแรงลอยร่อนโลกเฝ้าโศกสัน จึงว่าน้อย หรือคำช่างลำพัน พูดกันนั่นกระนี่พิลีพิไล ลืมแล้วหรือถือตัวที่ผัวง้อ ช่างถูกคอคืนคำทำถลาย สารพัดขัดขวาง จืดจางใจ เดี๋ยวนี้เล่าเจ้าก็ไม่ ได้เป็นเมีย จริงนะจ๊ะกรวดน้ำคล่ำกะโหลก ไม่หายโรค เก็บปวดจะบวชเสีย อย่าย้อนยอกหยอกล่อเฝ้าคลอเคลีย ไม่ใช่เบี้ย พอปาก จะมากความ นางฟังคำร่ำตัดที่ขัดขวาง ทั้งสองนางต่างสะเทือนคิดเขินขาม จึงว่าพระจะผนวดจะบวชตาม อย่าห้ามปราม โปรดข้า ฝ่าละออง ขอฟูมฟักรักษา กว่าจะฟื้น ทุกค่ำคืนคอยระวังอยู่ทั้งสอง และเรียกมาหน้าสิงหาด ปราสาททอง จัดเกียงของ เอ็มโอโภชนา ให้สาวไส้ไปเชิญสินสมุทร พระราชบุตรทรงศักดิ์มารักษา นางสาวไส้ไปแถลงแจ้งกิจจา พระเรียบมาหมอบเฝ้าสองเยาวมาน สุมาลีชี้แจงแถลงเล่า พระโศกเศร้า สูบทรงน่าสงสาร ทั้งแม่ทั้งสองต้องโทษไม่โปรดปราน พระอาการดานเดือดไม่เหือดเลย พอมาอยู่ดูบ้างอย่างห่างเหิน จะได้เชิญให้พระองค์ทรงเสวย แล้วจัดแจงแต่งขนมเครื่องนมเนย อย่าช้าเลยพ่อเข้าไปอยู่ในปราง เชิญโอสถบทไว้เข้าไปด้วย จะได้ช่วยปฏิบัติไม่ขัดขวาง หนอนาราว่าขอรับคำนับนาง เข้าไปข้างแท่นทองประคองพลาน ฝ่ายองค์พระอภัยตื่นสายญาติ เห็นหนอนาถราชบุตรสุดสงสาร ตัดบอกโลกโศกสันสันทท่าน เบื่ออาหารหิวโหยให้โรยลา สินสมุทรสุดหมอบทูลตอบถ้อย หมอมาคอยพร้อมพลักจะรักษา แล้วตั้งเครื่อง เอ็มโอนโภชนา ถวายยาหอมลื่นชื่นอารมณ์ พระอภัยได้ลดโอสถสว่าง ค่อยเสื่อมสาง พลางเสวย เนยขนม พระสวงเส้นเป็นเหน็บเก็บระบม หมอบังคมกล้มการอยู่งานพลาง แต่นั่นหนอวรนาถไม่คาดเคลื่อน คอยทูลเตือนปรนนิบัติไม่ขัดขวาง ที่ร้อนโลกโศกเศร้าค่อยเบาบาง คิดละคางเครื่องวันลาสุมาลี ทั้งลูกเมียเสียหมดมันปลดประ จะสละไปถือเป็นฤาษี พอ3 เดือนเคลื่อนคลายค่อยหายดี พระยิ่งมีศรัทธาตึกตาตรอง ทั้งสองนางต่างพากันมาเฝ้า พระโศกเศร้าตัดสั่งนางทั้งสอง นี่แน่เจ้าเล่าก็มีบุตรีครอง มีเงินทองมองมูลประยุนยศ อยู่ถิ่นฐานบ้านเมืองไปเบื้องหน้า จะปรารถนาหาอะไรก็ได้หมด เราจะไปในอรัญอยู่บรรพต รักษาพจน์พรหมจรรย์บรรพชา ด้วยชาตินี้วิบัติให้พลัดพราก เหลือลำบากยากแค้นทั้งแสนสา จะสืบสร้างทางกุศลผลพลา เมื่อชาติหน้าจะให้เป็นเหมือนเช่นนี้ บัดนี้ก็จะขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ